อยากยืนจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
สวัสดีค่ะ พวกเรา To be number one Idol จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน
ค่ะ และในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหาร และตอนนี้เราอยู่กันที่หอเจ้าแม่สองนางสถิตเราเข้าไปกันเลยค่ะ
สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง ไม่มีอะไรที่จะไกลเกินฝัน สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
หอเจ้าแม่สองนางสถิต อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวเมืองจังหวัดมุกดาหาร เดิมเป็นศาลไม้ แต่ได้รับการบูรณะจนกลายมาเป็นคอนกรีตดังปัจจุบัน ตั้งอยู่ที่ถนนสำราญชายโขง ริมแม่น้ำโขง ติดกับท่าด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ ศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องนี้มีเรื่องเล่าขานกันมานานว่า ราวปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เจ้าฟ้างุ้ม แห่งเมืองล้านช้าง เป็นบุตรเขยกษัตริย์เมืองอินทปัตได้พาลูกหลานอพยพตามลำน้ำโขงผ่านเมืองหนองคาย เมืองนครพนม จนถึงเขตเมืองมุกดาหาร แล้วเกิดเรือล่มที่บริเวณปากห้วยมุก ทำให้ธิดาสาวทั้งสองคน ซึ่งมีพระนามว่าพระนางพิมพา กับพระนางลมพามา สิ้นชีพตักใส จนกระทั่งปีพศสองพันสามร้อยสิบสาม เจ้ากินรีได้มาสร้างเมืองมุกดาหาร พร้อมกับได้สร้างโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ขึ้น และในขณะก่อสร้างได้พบพระพุทธรูปเหล็กจมอยู่ใต้พื้นดิน หรือบริเวณศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องในปัจจุบัน จึงขุดไปประดิษฐานณโบสถ์วัดศรีมงคลใต้ แต่พอรุ่งขึ้นพระพุทธรูปเหล็กองค์นั้นก็กลับมาประดิษฐานอยู่ที่เดิมที่พบในครั้งแรก ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าพระรูปเหล็ก ประกอบกับบริเวณดังกล่าว ทุกวันขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือนหก จะมีเสียงร่ำไห้ของผู้หญิงสองคน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเสียงของพระนางพิมพากับพระนางลมพามา และได้แสดงอภินิหารให้ปรากฏอยู่เนืองๆ เจ้ากินรีเจ้าเมืองมุกดาหารได้สืบทราบประวัติแห่งการเป็นมา จึงตั้งศาลขึ้นณที่นี้เพื่อให้วิญญาณได้สิงสถิตเมื่อพศสองพันสามร้อยสิบห้า และได้ขนานนามว่าศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องค่ะ
วัดศรีมงคลใต้ แต่เดิมเป็นวัดเก่าแก่ สร้างเมื่อสมัยกรุงธนบุรี ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระเจ้าองค์หลวง พระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของประชาชนชาวไทยและชาวลาว ที่เลื่อมใสศรัทธากันมาอย่างหลายชั่วอายุคนครับ สร้างขึ้นก่อนตั้งเมืองมุกดาหาร แต่ไม่ปรากฏว่าสร้างขึ้นในสมัยใด มีขนาดหน้าตักกว้าง สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร ครั้นถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อกรุงธนบุรีได้รวบรวมหัวเมืองในสองฝั่งโขง ให้รวมอยู่ในค่าขอบขันธสีมา จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าจันทกินรี เป็นพญาจันทรศรีสุราชอุปราชามันทาตุราช เจ้าเมืองมุกดาหารคนแรก วัดศรีมงคลเป็นสถานที่กระทำพิธีการดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาประจำปีของเมืองมุกดาหาร ต่อมาเมื่อมีวัดฝ่ายธรรมยุตตั้งขึ้นอีกวัดหนึ่งในเขตตำบลศรีมงคล จึงเรียกวัดที่ตั้งใหม่ขึ้นว่าวัดศรีมงคลเหนือ และเรียกวัดศรีมงคลเดิมว่าวัดศรีมงคลใต้ ซึ่งเป็นอารามหลวงชั้นตรี ชั้นวรวิหารครับ
หลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ ข้างหลังนี้นะครับยังเป็นตลาดอินโดจีนนะครับ มีทั้งของกินของใช้ของช็อปของฝากจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆเรานะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับตลาดอินโดจีนนอกจากจะเป็นแหล่งรวมสินค้าแล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดมุกดาหารอีกด้วย เพราะจุดชมวิวและทิวทัศน์ที่สวยงามของทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงครับ ผมอยากชวนชวนทุกคนนะครับมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเพื่อค้นหาตัวเองหรือว่าทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ เพื่อประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมนะครับ สงครามดับชีวิตยาเสพติดดับอนาคตนะครับ
เราอยากชวนเพื่อนๆมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ต่อตนเองและสังคมนะคะ พวกเรามาช่วยกันรณรงค์ไม่ใช้สารเสพติดในเยาวชนไทยกันเถอะค่ะ มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
ปัญหาสารเสพติดนะคะ ส่วนหนึ่งหนูคิดว่ามาจากผู้ปกครองไม่เปิดใจรับฟังเด็กนะคะทำให้เด็กมีความเครียด ในที่นี้หนูอยากให้ท่านผู้ปกครองเปิดใจรับฟังเด็กมากขึ้น เด็กจะได้ไม่เครียดและไม่หันหน้าเข้าหาสารเสพติดค่ะ
ครับผมก็คิดว่าเราควรจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ เช่นการออกกำลังกาย การเต้น การร้องเพลงนะครับ เพื่อเพิ่มทักษะให้กับตัวเองครับ และผมก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ เข้าร่วมชมรม TO BE NUMBER ONE นะครับ เพื่อเป็นแกนนำในการต่อต้านยาเสพติดครับผม
หลังจากที่เรานะคะพาทุกคนไปไหว้พระและชมชิมช็อปที่ตลาดอินโดจีนมุกดาหารนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเรานะคะ พวกเรา To be number one idol มุกดาหาร ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย